สวัสดีค่ะวันนี้หวยออกนะคะ สิบหก พฤษภา เราหายไปนานอ่ะราคาพุ่งกระฉูด มาดูดินะว่าเนื้อเป็นไง นี่เราหยิบแบบตรงเดทเลย เพราะว่าเราสั่งคัดมาแล้วนะคะ เปลือกไหวอยู่ไหวอยู่ ราคาสูงมากโอ้เนื้อใช้ได้สมกับราคา อืม ไม่ขายก็ไม่ได้นะคะไม่มีกินค่ะ ได้นิดได้หน่อยก็ยังดี ขอให้เนื้อดีๆอย่างเดียว ได้ค่าข้าวก็ยังดีใช่ไหม มีหลายมีหลายชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ อืม ขอให้เนื้อดีอย่างเดียวใช้ได้ ไม่แพงนะคะราคานี้ มีข้างๆร้านขายราคานี้ตั้งแต่ทุเรียนถูกๆนะคะ แต่เราขายตอนที่ราคามันทะลุทะลวงเลย ของก็หายาก แต่เราก็หามานะคะน้องก็หามาให้เนื้อดีๆดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ เนื้อนะคะเนื้อ เนื้อเหมือนเดิมสุดยอด เพื่อลูกค้าได้กินของอร่อย พอกำไรน้อยก็ต้องยอมนะคะ แต่บางคนไม่เข้าใจ ไปซื้อถูกกว่านี้ก็โดนไม่ใช่สีนี้นะคะ สีเปลือกค่ะ โดนเนื้อสีเปลือก สีขาวนะคะ สรุปแล้วซื้อถูกก็ไม่ได้กินเพราะต้องซื้อไปทิ้งเอาขาเปิ้ล ดูความงามเหลืองมาก นะคะเหลืองโอ้โหเหลือง แบตก็จะหมดนะคะไม่ได้ชาร์จเลย ก็เอาสายไฟมาแบตหมด เพิ่งหมดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้จบคลิปนี้ก่อน ของเราเอาคุณภาพมาก่อน กำไรมาทีหลัง